ในการรับผิดชอบในการที่จะจัดกิจกรรมนี้ ซึ่งทางเทศบาลนครอุดรธานีได้ประกวดเรคคอร์ดที่จะต้องเตรียมการในการบันทึกสถิติโลกถึง 5,000 ท่านก็คงทราบเขาว่า ชาวจังหวัดอุดรธานีไม่ว่าจะเป็นทั้งในเขตเทศบาลนครอุดรธานีพร้อมในการที่จะฝึกฝนรำเพื่อที่จะให้ผมไม่ว่าจะเป็นจำนวนไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าที่จะต้องเหมาะสมและครับต้องกราบเรียนให้กับพี่น้องประชาชนหรือสื่อมวลชนได้รับทราบว่าไม่ว่าจะเป็นที่ทุ่งศรีเมืองที่โรงเรียนเทศบาล 6 ที่สนามกีฬาเทศบาล
ในการแถลงข่าว เพื่อจะให้การ จัดงานในวัน ก่อตั้งเมืองอุดรธานีในปีที่ 121 ปี เป็น
ในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย อุดรเรา น่าอยู่ครับขอยืนยันไม่มีเหตุการณ์ใดรุนแรงโดยเฉพาะ เฉลิมฉลองงานเฉลิมฉลองเนี่ย ผมว่าจะทำให้จังหวัดอุดรเราเนี่ยนะครับ ในเรื่องของ ความน่าห่วงเรื่อง
เรือบ้างนะครับเรือก็มีการโยกเยกบ้างนะครับแล้วก็เป็นช่วงระหว่าง6 โมงเย็นระหว่างการเปลี่ยนทิศทางลมคือลมบกลมทะเล เราดูสวยครับ สวยเฉพาะคนที่นั่งอยู่บนห้องแอร์ห้องกระจกข้างล่างจะมีควันค่อนข้างจะ
ลงกินเนสบุ๊กด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงเย็น121 ครั้งนี้ด้วยค่ะขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง
ปี 2336 ปฐมกาลโอ้ยผ่านศึก แล้ว นครใหญ่ และที่หนองหานกุมภา
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงฟ้อนนาฏ
จุดเราจุดบริเวณชายฝั่ง จะมีนาฬิกา นี้ครับแค่เราเป็นบริเวณ นะเห็นไหมครับพวกมีทั้งสีทองครับมีทั้งสีเขียวครับสว่างสวยครับ นี่เป็นพลุเรียกว่าฐานเดียวครับคือมีฐานขนาดเล็กครับเป็นฐานเล็กครับแต่วันที่18นั้นจะมีเสียงระบบเสียงเด่นดังมากกว่านี้ครับจะมีแพกลางน้ำด้วยครับ นะครับนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างครับ เป็นหนังถ้าเป็นหนังเรียกว่าหนังแค่จอ16นะครับไม่ใช่หนัง35 มมนะครับ เพราะเราจะมีพลุน้ำด้วยครับเป็นพลุแฟร์ข้างล่างนะครับ นะครับพลุน้ำจะมีลงน้ำครับผมครับเป็นพลุชายฝั่งนะครับ
ผู้ชายฟัง